พาเด็กๆไปดูในแบบฝึกหัดต่อนะครับ ถ้าใครมีหนังสือเรียนนะครับ ถ้าใครมีหนังสือเรียน แบบฝึกหัดที่อยู่บนหน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบฝึกหัด ในหน้าที่ 36 ครับ เป็นส่วนของคำถามตรวจสอบความเข้าใจที่ 8.4 เนาะ อ่ะ ขอเช็คก่อน มีใครอยู่ในนี้บ้างกรุณาตอบ ถ้าใครไม่ตอบครูจะเตะออกจากห้องถือว่าไม่อยู่ในห้องนะครับ ทั้ง 9 คนนี้ ณัฐ
ค่ะ
ถาพรอยู่ไหมฮะ ณัฐถาพร เข้ามาเฉยๆใช่ไหมนี่ เตะออกนะนี่
มาค่ะ มา
<laughs> นันทพร
เอาครู
นันทพร อยู่ค่ะ ทำไมเปิดไมค์ไม่ได้บ่ โอเค บวรรัตน์ครับ
อยู่ค่ะ
วิยดา วิยดาพยายามพูดอยู่แต่น่าจะไม่ได้ยิน สิรินันท์ สิรินันท์
มาค่ะ
<laughs> สุริตา
มาค่ะ
อาทิตยาพร
มาค่ะ
สุวิจักร คุณสุวิจักรคุณอยู่ไหมครับ นี่คุณเข้ามาเฉยๆใช่ไหมนี่คุณเตะออกเลยนะนี่ สุวิจักรหนึ่ง
กำลังจะเดินทางมานี่ค่ะ
<laughs> เดินทางไปไหน
มาหาหนู
โอ้ย โอเค แสดงว่าทุกคนอยู่ครับ ต่อไปนี้ขอให้ทุกคนเปิดเสียงแล้วก็ตอบครูหน่อย อย่าให้ครูพูดอยู่คนเดียวครูเหนื่อย เอาเด็กๆครับมาดูข้อที่1กัน ในการกระตุ้นให้วัตถุสั่นอย่างอิสระ พบว่าทุกครั้งวัตถุสั่นด้วยความถี่ค่าเดิมเสมอ ความถี่นี้เราเรียกว่าความถี่อะไรครับ นั่นตัวนั่งฟังครูเฉยๆอีกแล้ว
ความธรรมชาติ
ความถี่ธรรมชาตินั่นเอง เอาใครมีหนังสือก็เขียนลงไปไว้ คำตอบนี้คือความถี่ธรรมชาติครับ อย่างที่ครูบอกแหละวัตถุทุกอย่างมีการสั่นอยู่ในตัวของมันเสมอนะครับ แล้วมันจะสั่นค่าเดิมๆซ้ำๆแบบนี้เท่าๆเดิมไปตลอด เราจะเรียกความถี่ตรงนี้ว่าความถี่ธรรมชาตินะครับ เรามาดูข้อที่2ครับ จากกิจกรรมที่ 8.3 ที่มีความยาวเชือกเท่า การที่ลูกตุ้มที่มีความยาวเชือกเท่ากับลูกตุ้มใหญ่ แกว่งด้วยการกระจัดมากที่สุด เกิดปรากฏการณ์ใด กิจกรรมที่ 8.3 ครูได้พาพวกเราดูวิดีโอไปแล้ว สังเกตเห็นไหมครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทดลองเพื่อศึกษาเรื่องอะไรนั่นเอง ปรากฏการณ์อะไร
การแกว่ง
ไม่ใช่การแกว่ง เราเรียกว่าการอะไรครับ การสั่น
การสั่นพ้อง
การสั่นพ้องคืออะไร จำได้ไหม
ก็คือมันพร้อมๆกันนั่นแหละ
มันพร้อมได้ยังไง มันพร้อมได้ไง ต้องมีเหตุผลมากกว่านี้นิดนึง มันพร้อมได้ไงครับ
ความยาวเชือกเท่ากัน
<laughs> เอาแบบนี้แสดงว่าไม่เข้าใจ การสั่นพ้องคือแบบนี้ครับเด็กๆครับ มันมีเชือกอยู่ แล้วก็ห้อยมวลไว้ถูกต้องไหม จริงๆแล้วไม่ใช่ อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะครับ การสั่นพ้องที่ครูยกตัวอย่างให้พวกเราดูเมื่อกี้ไหนเห็นไหมครับ แก้วไวน์ไหนเห็นไหม แก้วไวน์ที่มันสั่นถือว่าเป็นการสั่นพ้องไหม
เป็น
แล้วถามว่าอยู่ดีๆแก้วไวน์มันสั่นด้วยตัวเองได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ มันต้องรับอะไรไปก่อน
รับอันแรง
ความถี่ไม่ได้รับแรง รับความถี่ภายนอกใช่ไหมอ่ะ
นั่นแหละ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เรียกให้ถูก
อ่ะเด็กๆครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ลูกตุ้มที่1 2 3 4 แล้วก็5 ตอนแรกนี่ไม่มีใครแกว่งสักคนเลย ถูกต้องไหมครับ ไม่มีใครแกว่ง ทีนี้ครูทำการแกว่งลูกตุ้มเบอร์5 แสดงว่าลูกตุ้มเบอร์5นี่มีความถี่มากขึ้นไหม เอาตอบเนี้ย ช่วย <laughs> ลูกตุ้มเบอร์5ก็จะมีความถี่มากขึ้นครับ ความถี่จากลูกตุ้มเบอร์5ก็จะส่งไปไหน ส่งไปหาใคร ส่งไปหาเบอร์1 หาเบอร์
ส่งหาแรง
ส่ง
เสือกเสือกนั่นแหละ
ใช่ ส่งไปหาเชือกทุกเชือก ทีนี้ มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงว่าความถี่ที่ให้ไปนี่ มันจะต้องเป็นยังไงครับ ความถี่ที่วิ่งไปมันจะต้องมีค่าเป็นยังไง มากกว่า
เท่ากัน
หรือ
น้อยกว่า
เท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับอะไร ความถี่ ธรรมชาติ ของในแต่ละเส้นถูกต้องไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีค่ามากกว่าหรือมีค่าเท่ากับความถี่ธรรมชาติของแต่ละเส้น มันก็จะเกิดทำให้ เกิดปรากฏการณ์อะไร เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการ สั่นพ้องนั่นเอง
สั่นพ้อง
เชือกอันอื่นๆก็จะสั่นตามเบอร์5ไปหมด ถูกต้องไหม เอาอันนี้คือคำถามตรวจสอบความเข้าใจ มีคนตอบครูคนเดียว มีคุณอันดาตอบครูอยู่คนเดียว <laughs> อ่ะ ทีนี้ลองมาดูแบบฝึกหัดต่อมาครับ เดี๋ยวเรารีบให้มันหมดเนาะ เราก็จะหยุด แค่นี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อในส่วนของแบบฝึกหัดที่ 8.4 นั่นแหละครับ อยู่ในหน้าที่ 36 เหมือนกันเด็กๆครับ จงหาความถี่ธรรมชาติของการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายที่ผูกติดกับเชือกเบาที่มีความยาว 50 เซนติเมตร อ่านจากโจทย์แล้วโจทย์เขาให้หาอะไรครับ โจทย์ให้เด็กๆหาอะไร จงหายัง โอ้ย ตอบครูน้อย
วาดเรียกเหตุใหม่
จงหาความถี่ธรรมชาติ เปิดไมค์ไปเลย เปิดไมค์ไปเลย ไม่ต้องปิด ตอบครูเลย โอ้ย คุณห่วยเด็กน้อยเด้ ครูบังคับเปิดไมค์ได้ไหม ครูบังคับเปิดไมค์ได้ไหมเนี่ยโอ้ยบังคับเปิดไมค์ก็ไม่ได้ อ้าวเขาให้หาความถี่ธรรมชาตินั่นเองเด็กๆครับจริงๆแล้วความถี่ธรรมชาตินี่ไม่ได้มีสูตรตายตัว มันสามารถใช้สูตรความถี่ที่เราเรียนมาทั้งหมดได้เลยเราเรียนสูตรความถี่มานี่มีเยอะไหม ความถี่ธรรมดาหาได้จากอะไร F เท่ากับอะไรนะ รอบส่วนด้วย เวลาได้ไหม F
ได้
หาจากเศษ1ส่วน t ได้ไหม
ได้
F เท่ากับเศษ1ส่วน2พาย square root k ส่วน m ได้ไหม F เท่ากับเศษ1ส่วน2พาย
ได้
square root L เอ๊ะเขียนถูกไหมนี่ อันนี้ g ส่วน l เขียนผิด g ส่วน l นี่ทั้ง4สูตรพวกนี้ครับหาได้หมดเลยแม้กระทั่งเด็กๆอาจจะไปหาจากโอเมก้าเท่ากับ2พาย f f เท่ากับโอเมก้าส่วน2พาย แล้วแต่หายังไงก็ได้แล้วแต่ว่าโจทย์ในข้อนั้นบอกอะไรแต่ทีนี้เด็กๆลองมาดูอ่านต่ออีกนิดนึงครับโจทย์ในข้อนี้เป็นการหาความถี่ธรรมชาติของอะไรนี่ ของอะไร
การแกว่งลูกตุ้มอย่างง่าย
การแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายดังนั้นถามว่าถ้าโจทย์มันพูดถึงลูกตุ้มอย่างง่ายแล้วเนี่ยเราก็ควรใช้สูตรของอันไหนนั่นเองครับ
รอบส่วนเวลา
คิดว่าใช้สูตรไหนดีที่สุด1 2 3 4
สูตรแรก
สูตรแรกมีรอบไหมโจทย์บอกรอบมาไหม
ไม่
แต่โจทย์บอกอะไรมา
โจทย์บอก
ความยาว ความยาวในที่นี้คือตัวแปรอะไรครับจำได้ไหมความยาวคือตัวแปร
R
L ไม่ใช่ตัวแปร R ไม่เป็นไรตัวแปร L ดังนั้นหนูลองมาดูสิครับ4สูตรนี้สูตรไหนมีตัวแปร L บ้าง
สูตรที่สี่
สูตรที่4ลบออกไปหมดเลยอันอื่นไม่ใช้เราจะไปใช้สูตรที่4ดังนั้นความยากในเรื่องนี้เด็กๆโอ้โหสูตรเยอะใช่ไหมครูสรุปสูตรให้เมื่อกี้เนี่ย อ่ะเราจะไปหาความถี่ธรรมชาติกันครับ ขอเขียนว่าแบบนี้นะความถี่ธรรมชาติจากเนื่องจากเป็นการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายให้เด็กๆคิดถึงสูตรของลูกตุ้มครับ F เท่ากับเศษ1ส่วน2พาย square root G ส่วน L ถามว่ามีค่า G แล้วหรือยัง
ยัง
G เป็นค่าอะไร
ออน 9.8
G เป็นค่าคงที่ครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 9.8 นั่นเอง G มีแล้ว L มีแล้วหรือยัง
L มีแล้ว
โจทย์ก็บอก L มาแล้วค่าพายก็เป็นค่าคงที่2 1เห็นไหมหาได้ไหมครับนี่
ได้แล้ว
หาได้แล้วอ่ะ ทีนี้เด็กๆครับพึงระวังนิดนึงว่าความยาวที่เราใช้หน่วยต้องเป็นอะไรเสมอนะ ความยาวที่ใช้หน่วยจะต้องเป็น เมตรเท่านั้นครับ แต่ไอ้เจ้านี่มันเป็นเซนติเมตร เด็กๆจะต้องทำการ แปลงก่อน 50 เซนติเมตรมีค่าเป็นกี่เมตร
0.5 เมตร
0.5 เมตรครับ
โอ้
ดังนั้น เราก็จะแทนค่าตัวแปรเข้าไปต่างๆครับ
แม่นวะ
1 ส่วนด้วย 2 พายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
3.14
เก่งมาก 3.14 square root g ก็คือ
9.8
9.8 หารด้วย l คือ 0.5 นั่นเองครับ ขั้นตอนนี้ก็กดเครื่องคิดเลขเลยแล้วกันเนาะ ครูเอา 2 ไปคูณกับ 3.14 ได้ 6.28 ครับ เอา 1 ไปหาร 6.28 ก็ได้ออกมาเป็น
6.2
0.159 โอเค ทีนี้จะมาทำการถอด square root ครับ โดยการหารข้างในก่อน เอา 9.8 ตั้งหารด้วย 0.5 ข้างในจะได้กลายเป็น 19.6 ถอด square root 19.6 สิครับ ได้ไหม
ได้
ได้เท่าไหร่ กดขึ้น
ได้ 13
มาไม่ได้ 13 กดเครื่องคิดเลขแล้วได้ 4.427 เราก็จะเอา 2 ตัวนี้มาทำอะไรกันต่อ
มาคูณกัน
0.159 คูณกับ 4.427 มีค่าเป็น ความถี่ธรรมชาติก็จะมีค่าเป็น 0.703 หน่วยเป็นเฮิรตซ์นั่นเองครับ นี่ยากไหม มันจะยากตรงตัวเลขในการบวกลบคูณหารนะครับ ดังนั้นในข้อสอบอาจจะพยายามทำให้ ค่าพวกนี้เนี่ย
เรียกลงตัว
เป็นเลขลงตัวมากที่สุดนะ แต่อันนี้เด็กๆก็ดู pattern ไว้ดูตัวอย่างไว้ว่าอ๋อเวลาที่มันทำออกมามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ความหมายของมันคืออะไรเด็กๆครับ ความถี่ธรรมชาติเท่ากับ 0.73 ถ้าเกิดสมมุติว่าอันเนี้ยมันเป็นลูกตุ้มห้อยอยู่มีความถี่ภายในตัว 0.73 ก็คือภายในตัวของมันเนี่ยสั่นเท่ากับ 0.73 ครั้งต่อ 1 วินาทีก็คือสั่นน้อยมากๆ จนเธอมองไม่เห็นหรอก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความถี่วิ่งเข้าไปในตัวมันมากกว่า 0.73 สมมุติครูให้ความถี่เท่ากับ 1 เข้าไปในการสั่นที่นี้ มันจะเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าอะไรนั่นเองครับ การ สั่น พ้อง
ของ
นั่นเอง โอเค ทีนี้ โรงเรียนกำลังเริ่มทยอยแจกเอกสาร on hand นะสำหรับใครที่ให้ข้อมูลไว้นะครับ โรงเรียนจะเอาเอกสาร on hand ไปแจก คำว่าเอกสาร on hand คืออะไรก็คือ รายวิชาที่เธอไม่ได้เรียน ออนไลน์ เช่นสุขะพละศิลปะอะไรพวกนี้เป็นต้น รวมทั้งรายวิชาอื่นๆ ที่มีภาระงานที่เป็นใบงานด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้โรงเรียนกำลังเอาไปแจกเนาะ ติดตามที่บ้านผู้ใหญ่บ้านของตนเองนะครับ
จ้ะ
โอเค มาในข้อถัดไปข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ เหนื่อยละ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปพักผ่อนด้วย ลองดูข้อที่2แล้วช่วยครูทำหน่อย จงหาความถี่ธรรมชาติของวัตถุติดปลายสปริง เมื่อวัตถุมีมวล 0.1 กิโลกรัมครับ และสปริงมีค่าคงตัวของสปริง 1,000 นิวตันต่อเมตร โจทย์ให้หาอะไรอีกแล้วครับ
ความถี่ธรรมชาติ
ความถี่ธรรมชาติคือตัวแปร F นั่นแหละ ของอะไร
ติดปลายสปริง
สปริง ก็แสดงว่าเด็กๆต้องไปคิดถึงสูตรของ
สปริง
สูตรว่ายังไงครับ การหา F ของสปริงหาได้จากอะไร
F เท่ากับ
F เท่ากับ เอาคุณประภัสราหลุดไปละ ใครจะตอบครูละทีนี้ <laughs> เอาคนที่เหลืออยู่ F เท่ากับอะไร
ลบ kx
เอากลับมาแล้ว <laughs> มา F ไม่ได้ อันนั้นมัน F ใหญ่ อันนี้มัน F เล็กลูก F เล็กคือความถี่ F ใหญ่คือแรง
x
อันนี้เรากำลังหาความถี่
หนึ่งส่วนสองพาย
เศษ1ส่วน2พาย square root
G ส่วน L G ส่วน L
G ส่วน L นั่นมันสูตรอะไร
เอาบ่แม่นว่ะ
ไม่ใช่ G ส่วน L นั่นเป็นเชือกครับ ถ้าเป็นสปริงต้องเป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรอะไร สูตรอะไร จำสูตรไม่ได้เนี่ย ช่วยหน่อย
KM
K ส่วน M เหรอ
แม่น
K ส่วน M ทีนี้ถามว่า K มีแล้วหรือยังครับ K คืออะไร
K ค่าคงตัว
นี่ไง สปริงมีค่าคงตัว 1,000 นิวตัน แสดงว่า 1,000 นี่คือค่า K วัตถุมีมวล มวลคือตัวอะไรนะ
ตัว M
ตัว M ครับ เนี่ยจบแล้ว โจทย์บอกมาแล้ว มวลต้องอยู่ในหน่วยของกิโลกรัม ถูกต้องแล้วครับ ส่วนสปริงนี่ก็คือนิวตันต่อเมตร ถูกต้องแล้ว ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แทนค่าลงไปเฉยๆครับ ก็จะกลายเป็น 1 ส่วนด้วย2พาย พายมีค่าเท่ากับ 3.14 เหมือนเดิมครับ คูณด้วย square root k คือเท่าไหร่นะ
1,000 นิวตันต่อเมตร
1,000 นิวตันต่อเมตร ส่วนด้วย m คือ
0.1
0.1 1,000 หาร 0.1 มีค่าเป็นเท่าไหร่ 1,000 หาร 0.1 เป็น
หนึ่ง 0.1 10,000
เป็น 10,000 10,000 ถอดออกมาได้ไหม
ถอดได้
ถอดได้ อะไรคูณกันเหมือนกันแล้วได้ 10,000 อะไรเหมือนกันคูณกันแล้วได้
100
10,000 เพื่อนบอกว่าได้ 100 เมื่อกี้นี้ 1 หารด้วย2คูณ 3.14 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 0.
มันมีค่าเท่ากับข้อเมื่อกี้อ่ะ
สอง
นี่ เนี่ยไอเนี่ยครับ1หารด้วย2คูณ 3.14 มีค่าเท่ากับ 0.159 0.159 และรูท 10,000 ถอดออกมาก็ได้ 100 ถูกต้องไหมครับ เอา 100 ไปคูณกับ 0.159 แสดงว่าความถี่ธรรมชาติในข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ 15.9 เฮิรตซ์นั่นเอง โอเค นี่คือการหาความถี่ธรรมชาติเด็กๆครับ ยากไหม
ไม่ปานไหน
ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าจำสูตรได้ก็แทนสูตรเฉยๆนะครับ เอาเด็กๆครับ เนื้อหาของวันนี้ก็จบแล้ว จริงๆมันควรจบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว พวกเธอไม่ยอมเข้ามาเรียน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะฝาก